ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันก่อนแล้วผมผมเต้จากช่องเต้อัมสตรองครับผมก็ในวันนี้เรามาแปลกชุดครับเรามาชุด muay thai นะผมก็วันนี้ วันวานสมัยมัธยมปลายแล้วครับผมเออวันนี้ผมมาค่ายมวยก็คือมาซ้อม ค่ายมวยที่สมัยมัธยมปลายครับผมผมจะมาเล่นที่นี่ประจำเลยครับผมก็คือค่ายมวยครูลือครับผมอ่ะอันนี้อาจารย์ผมนะครับผมผู้ฝึกสอนนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็อาจารย์ท่านนี้เป็นอาจารย์ผู้ฝึกสอนนะครับผมอาจารย์ครับถ้าสมมุติมีคนอยากจะมาเรียนมวยที่นี่ต้องทำยังไงบ้างครับให้อาจารย์แนะนำ
ก็ไม่มีอะไรก็มามาสมัครที่นี่ก่อน
ครับ
มาหาที่เนี่ย แล้วก็ มีพวก เครื่องมืออุปกรณ์ในพวกนี้หน่อย นวม ผ้าพันมือเกงแค่เนี้ย
อืมก็ถ้าเพื่อนๆสนใจมาได้นะผมแต่ก่อนอื่นเลยครับผมวันนี้ สายแล้วเดี๋ยวผมไปวิ่งก่อนอ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันไป ตัด ครับผมไปวิ่งมาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็อันนี้นะครับผมรุ่นพี่ผมนะครับที่สมัยผมซ้อมมวยตอนมปลายเนี่ยคือรุ่นพี่คนนี้นะครับผมมีคนช่วยผมซ้อมช่วยผมลงนวมต่างๆนะครับผมพี่ออฟครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
สวัสดี
ก็ พี่ออฟนะครับผมมีประสบการณ์ในการชกมวยมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณสามปีครับผมแล้วก็มาติดโควิดก็เลยไม่ได้ซ้อมต่อครับ
อ๋อครับเอ่อถ้าสมมุติมีคนสนใจอยากจะชกมวยเงี้ยครับผมหรือว่าอยากจะซ้อมมวยเนี่ยพี่ออฟอยากจะแนะนำเขายังไงบ้างครับ
ก็มาติดต่อที่ครูมวยของครูลือได้เลยครับ ก็มาถึงก็มาหาครูแล้วก็มาบอกว่าอยากซ้อมมวย ที่นี่ก็มีคุณครูคอย train คอยช่วยคอยซ้อมครับแล้วก็มีพี่ว่างๆพี่ก็ถ้าไม่ติดงานพี่ก็จะเข้ามาช่วยซ้อมอยู่
ครับ
ประจำครับ
เทรนเนอร์ประจำค่ายครับนี่
เทรนเนอร์ประจำค่าย
ครับ <laughs> โอเคครับผมก็ผมวิ่งมาแล้วอ่ะเดี๋ยวผมซ้อมต่อแล้วครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคอนเทนต์ซ้อมมวยนะครับผมก็วันนี้เหนื่อยมากไม่ได้ซ้อมมานานมาก หอบแฮกๆเลยเพราะนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับผมก็มาซ้อมได้นะผมที่เพชรจึงยี่สิบแปดนะครับผมเลยซอยที่จะเข้าไปตลาดบางน้ำบางน้ำผึ้งนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะลองมาซ้อมมวยดูนะครับผมมาได้นะครับครูบุญลือกับนี่ครับเทรนเนอร์พร้อมต้อนรับเสมอนะครับผมก็ จบกันไปแล้วนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ช่องเต้อาร์มสองนะครับผมไปแล้วเจอกัน